สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะไปดูความขี้เห่อของใบหม่อน ตั้งแต่รู้ว่าจะได้ไปฮาร์เบอร์แลนด์ เมื่อวานเตรียมไปซื้อขนมเพื่อที่จะไปกินที่โรงเรียน ส่วนตอนเช้าก็มาตั้งแต่หกโมงครึ่ง เมื่อกินข้าวทำผมเรียบร้อยแล้ว ก็ไปหาซื้อน้ำเพื่อเตรียมใส่กระติกไปเที่ยวด้วย โดยมีพี่เค้กพาไปทุกที่ทุกเวลาตั้งแต่เช้า สุดท้ายเราก็ได้ซื้อน้ำที่ร้านนมสดของโรงเรียนเมื่อใบหม่อนเห็นรถทัวร์ก็ยิ่งตื่นเต้นดีใจ จะขอไปที่ห้องตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง ทั้งทั้งที่คุณครูนัดไว้แปดโมงครึ่งบอกลูกกี่ครั้งว่าทัน ไม่เคยเชื่อเลยสักครั้งหนึ่ง เธอยังบ่นว่าสายอยู่ตลอดเวลา ส่วนแม่ก็ตามดู จี พี เอส วนไป